ชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ได้โชคใหญ่ที่สุดในรอบ12ปีครับมีทั้งรายได้หลักรายได้เสริมรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภทางการเงินนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้าเดือนลาภะนะครับสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่นะครับได้เงินจากคนรักได้เงินจากคนใกล้ตัวนะครับเพื่อนฝูงหรือว่าลูกค้านะครับก็จะปิดการขายได้ใหญ่ๆนะฮะในช่วงปลายปีนะครับ ยิ่งใครที่ทําธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายการเจราจานะครับหรือขายสินค้าที่มีมูลค่านะครับรอการขายมานานนะครับผมเล้ยวยังไม่ได้นะฮะในช่วงปลายปีนี้นะครับคุณจะปิดการขายได้ดีนะครับเรียกได้ว่าปิดดีลใหญ่และมีโอกาสสาเร็จในเรื่องของการเงินรวมไปถึงในเรื่องของโชคครับ ตำแหน่งของดาวเสาร์นะครับโคจรเข้าไปในตำแหน่งเรือนปัตตานีนะครับและเล็งดวงชะตาอยู่นะครับแสดงว่าคนเกิดราศีกันนะครับมีแนวโน้มนะครับมีความคาดหวังกับสิ่งใหญ่ๆนะครับมีดวงได้ของใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังนี้นะครับจะประสบความสําเร็จได้เกิดจากตัวตนของคุณนะครับเพราะดาวประจําตัวของคุณเนี่ยคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธ เร่งกับดาวเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตแบบขั้นบันไดนะครับดวงคุณเนี่ยก็จะกระเถิบขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นสเต็ป by สเต็ปนะครับใช้ความพยายามมากหน่อยแต่เป้าหมายมีความสําเร็จที่ดีรออยู่นะครับ